โรงเรียนวัดธรรมสถิต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลสำนักทอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง มีพื้นที่จำนวน 10 ไร่ อยู่ติดกับวัดธรรมสถิต จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีอาคารเรียนและอาคารประกอบจำนวน 6 หลัง บริหารงานโดย นางสาววรรณดา พรหมดี ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อสร้างคนดี มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ของผู้เรียน มารยาทดี วิถีพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา สะอาด บรรยากาศร่มรื่น โรงเรียนวัดธรรมสถิต เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ขับเคลื่อนการบริหารงานสถานศึกษา โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการศึกษาวิเคราะห์สภาพบริบทของโรงเรียน ทั้งภายในและภายนอก นโยบายและจุดเน้นด้านการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management และได้ริเริ่มพัฒนาแนวคิดการบริหารจัดการศึกษา โดยการบูรณาการด้วย Grow Model ภายใต้กระบวนการ PDCA เพื่อต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โรงเรียนวัดธรรมสถิต ได้ประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 และได้ดำเนินการตามมาตรฐานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามมาตรฐานดังนี้ 1. ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนได้พัฒนาเด็กให้มีการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ สติปัญญา ผ่านกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ แบบบูรณาการผ่านกิจกรรม 6 หลัก 1. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กได้ฝึกการทำงานและอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เช่น กิจกรรมสนทนา อภิปราย เล่านิทาน สาธิต ทดลอง 2. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างอิสระตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลง ทำคล้องจอง 3. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เช่น การวาดภาพ การปั้น การฉีกปะ การตัดปะ การพิมพ์ภาพ การร้อย การประดิษฐ์ การเล่นสี หรือใช้วิธีอื่นๆ 4. กิจกรรมการเล่นตามมุม เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ 5. กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นน้ำ เล่นทราย 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เช่น เกมจับคู่ เกมต่อภาพ นอกจากนั้น โรงเรียนวัดธรรมสถิตได้พัฒนาเด็กโดยผ่านกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานประกันคุณภาพภายใน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 ที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีการจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ ด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร จัดสภาพแวดล้อมและสื่อ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างปลอดภัย ส่งเสริมสวัสดิการอย่างเพียงพอ ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ มีระบบบริหารคุณภาพ เพื่อต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ในการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ Grow Model ภายใต้กระบวนการ PDCA มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านตามแนว Active Learning สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย และมีการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก 2. ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนวัดธรรมสถิตได้จัดทำโครงการที่หลากหลาย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมุ่งพัฒนาทักษะ ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่อการงานอาชีพ อีกทั้งสถานศึกษายังพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย สามารถยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 แผนปฏิบัติการประจำปี ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะชีวิต สวัสดิการ ความปลอดภัยจากอันตรายรอบด้าน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จัดทำโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานประกันคุณภาพภายใน ด้วยความร่วมมือจากผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ Grow Model ภายใต้กระบวนการ PDCA ดังนี้ G Go for Planning กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนการดำเนินงาน R Reality in Action ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาตามสภาพจริง O Option for Checking ตรวจสอบผลการดำเนินงานด้วยวิธีการที่หลากหลาย W Way to Research ใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาต่อยอด ปรับปรุงวิธีการดำเนินงานต่อไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามแนว Active Learning ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน การทดลอง การสาธิต ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ด้วยกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสภานักเรียน ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อน จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล และมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
การแข่งขันอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 และ 71 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 2 ปีซ้อน
ได้รับรางวัล ผู้ที่ให้การส่งเสริมช่วยเหลือ พัฒนาผู้เรียนที่เข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 และมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าร้อยละ 50 รางวัล ครูดีมีนวัตกรรม เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 66 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในระดับเขตพื้นที่และกลุ่มโรงเรียนเกาะแก้ว ประจำปี 2565 ได้รับรางวัลครูดีผู้อุทิศตน ประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลการคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลงานต้นแบบ เทคนิคการสอน สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ระดับปฐมวัย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การงานอาชีพ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ในระดับดีเยี่ยม ดีเด่น และเข้าร่วมตามลำดับ รางวัล ผลงาน นวัตกรรมและแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการศึกษาปฐมวัย ด้านการจัดประสบการณ์ระดับเขตพื้นที่ ครูได้รับรางวัลผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับกลุ่มโรงเรียนเกาะแก้ว และระดับเขตพื้นที่ จนทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลมากมาย
ผู้บริหารได้รับรางวัล รางวัลผลการดำเนินโครงงานการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาเด็กประถมวัย ผลงานยอดเยี่ยมในระดับภาค ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนได้รับรางวัล รางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ รางวัล IQA Award ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา 2565 รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การประเมินคุณภาพผู้เรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน รางวัลการประกวดโครงการ ชุมชน โรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ จังหวัดระยอง ประจำปี 2566 รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 2 ดาว ประจำปี 2566 และจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2567 การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนวัดธรรมสถิต ด้วยรูปแบบโกลโมเดล จากครุสภา